อวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของคุณไม่ใช่ตับหรือสมอง มันคือผิวหนังของคุณที่ในผู้ใหญ่นั้นมีพื้นที่ผิวประมาณ 20 ตารางฟุต ถึงแม้ว่าผิวหนังในแต่ละพื้นที่นั้นมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วพื้นผิวนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกัน เช่น ขับเหงื่อ รับรู้สึกถึงความร้อนและเย็นและสร้างขน แต่หลังจากโดนบาดลึกหรือเป็นแผล ผิวหนังที่เพิ่งหายนั้นก็จะดูแตกต่างจากผิวบริเวณรอบๆ และอาจไม่ได้ฟื้นฟูความสามารถทุกอย่างกลับมาสักช่วงระยะหนึ่งหรือตลอดไป เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมมันจึงเกิดขึ้น เราต้องมาดูที่โครงสร้างผิวหนังของมนุษย์ ชั้นนอกสุดเรียกว่าผิวชั้นหนังกำพร้า ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยเซลล์แข็งที่เรียกว่าคีราติโนไซต์และทำหน้าที่ป้องกันเนื่องจากชั้นนอกมีการผลัดและสร้างขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา จึงค่อนข้างที่จะซ่อมแซมได้โดยง่าย แต่บางครั้งแผลลึกไปถึงชั้นหนังแท้ ที่ประกอบไปด้วยหลอดเลือดต่อมต่างๆ และปลายประสาท ที่ช่วยทำให้ผิวหนังทำหน้าที่ต่างๆ และเมื่อมันเกิดขึ้น มันกระตุ้นให้เกิด4ขั้นตอนที่ทับซ้อนกันของกระบวนการสร้างใหม่ ขั้นแรก การห้ามเลือดเป็นการตอบสนองของผิวต่อ2ภัยคุกคามอย่างทันที คือตอนนี้คุณกำลังเสียเลือด และประการกายภาพของชั้นผิวกำพร้าถูกทำลาย ขณะที่หลอดเลือดจะหดตัวเพื่อลดการเสียเลือด ในกระบวนการที่เรียกว่าหลอดเลือดหดตัว ภัยคุกคามทั้งสองจะบรรเทาจากการสร้างลิ่มเลือด โปรตีนชนิดพิเศษที่เรียกว่าไฟบริน สารเชื่อมโยงกันที่ด้านบนของผิว เป็นการป้องกันเลือดไม่ให้ไหลออก และไม่ให้แบคทีเรียหรือเชื้อโรคเข้ามา หลังจากนี้ไปประมาณ 3 ชั่วโมง ผิวหนังจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ส่งสัญญาณให้เกิดขั้นตอนต่อไปคือการอักเสบ เมื่อควบคุมการเสียเลือดและชั้นผิวนั้นปลอดภัยแล้ว ร่างกายจะส่งเซลล์พิเศษเพื่อสู้กับเชื้อโรคที่ผ่านเข้ามา ในบรรดาเซลล์ที่สำคัญที่สุดคือเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่ามาโครฟาจที่จะจัดการแบคทีเรียและเนื้อเยื่อที่เสียหายผ่านกระบวนการที่เรียกว่าฟาโกไซโตซิส นอกเหนือไปจากการสร้าง growth factor เพื่อช่วยในการฟื้นฟู เพราะว่าทหารตัวน้อยเหล่านี้ต้องออกเดินทาง ผ่านเลือดเพื่อไปบริเวณที่มีบาดแผล หลอดเลือดที่เคยหดตัวตอนนี้กลับมาขยายในกระบวนการที่เรียกว่าการขยายหลอดเลือด หลังจากเกิดแผลได้ 2-3 วัน ระยะการเพิ่มจำนวนเกิดขึ้น เมื่อเซลล์ไฟโบรบลาสต์เริ่มเข้าไปที่แผล ในกระบวนการสะสมคอลลาเจน พวกมันสร้างเส้นใยโปรตีนที่เรียกว่าคอลลาเจนในบริเวณที่เป็นแผล เพื่อสร้างเนื้อเยื่อเกี่ยวพันแทนที่ไฟบรินเดิม เมื่อเซลล์ชั้นหนังกำพร้าแบ่งตัวเพื่อที่จะสร้างผิวชั้นนอก ชั้นหนังแท้จะหดตัวเพื่อปิดแผล ในที่สุดขั้นตอนที่ 4 ของการเปลี่ยนแปลง แผลนั้นเกือบหายดีเมื่อคอลลาเจนที่ถูกสะสมถูกจัดวางตัวใหม่และเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบเฉพาะ ด้วยกระบวนการนี้ซึ่งอาจใช้เวลามากกว่า 1 ปี ความต้านทานต่อแรงดึงของผิวใหม่นั้นดีขึ้น หลอดเลือดและการเชื่อมโยงต่างๆนั้นแข็งแรงขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปเนื้อเยื่อใหม่นั้นอาจมีประสิทธิภาพการทำงานถึง 50-80% ของการทำงานของมันในภาวะปกติ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของแผลในครั้งนั้นและการทำงานของตัวมันเอง แต่เพราะว่าผิวไม่ฟื้นตัวเต็มที่ แผลเป็นยังคงเป็นประเด็นปัญหาสำคัญสำหรับแพทย์ทั่วโลก และถึงแม้ว่านักวิจัยจะมีความพยายามอย่างมากในการทำความเข้าใจต่อกระบวนการฟื้นตัว ความลึกลับพื้นฐานมากมายก็ยังคงไม่ได้รับการเปิดเผย ยกตัวอย่างเช่น เซลล์ไฟโบรบลาสต์นั้นมาถึงบริเวณแผลผ่านทางหลอดเลือด หรือมาจากเนื้อเยื่อผิวหนังที่อยู่ติดกับแผล และทำไมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นเช่นกวาง สามารถรักษาแผลได้อย่างมีประสิทธิภาพและสมบูรณ์กว่ามนุษย์อย่างมาก ด้วยการค้นหาคำตอบต่อคำถามเหล่านี้และคำถามอื่นๆ สักวันหนึ่งเราอาจจะสามารถรักษาตัวเองได้ดี จนแผลเป็นนั้นกลายเป็นแค่ความทรงจำ